เอาผู้ใดมาก่อนกะกินก่อนเพิ่นว่า มาก่อนนั่งหน้ามาช้านั่งหลังจ้า มาก่อนอิ่มก่อนค่ะ เรื่องกินเรื่องใหญ่เด้อสาวปีนี่ ใส่ล่ะผู้บ่าวมิ่งนั่น
นั่น บ่ได้แต่งรอมาเดี๋ยว้เขารออยู่แล้วนะ
โอ ย โอ้เมนค่ะคนรออยู่แล้วบ่ต้องแต่งกะรอ
นั่น
ผ่าไล่มัดหัวซื่อๆกะโก้แล้วพุ่น
แบ่งดอลลาร์พุ่นน่ะ
เป็นมีหอดแบ่งดอลลาร์อ้างแต่ว่ามีแม่ๆอยู่ต่างประเทศเถอะเนาะพุ่นดอลลาร์มัดใส่หัวมาแจกสาวอุ่มติ <laughs> น้องๆเริ่มทยอยมาแล้วนะคะแม่ๆมาเยอะแล้วนะคะอันเพิ่นบอกว่าสร้างเนาะมันรอบ่ได้ก็ต้องให้กินก่อนค่ะไผมาแล้วก็จัดโลดว่าซั่น ตอนนี้
งานเล็กๆนะคะ
งานเล็ก
งานอุ้มงานเล็ก
สาวอุ้มกำลังแต่งโตค่ะ
แม่แตงย้ำงานเล็กๆค่ะ
งานเล็กๆงานไม่ใหญ่แน่นะ
งาน
ไม่
วิ
ไม่ใหญ่ค่ะ
ใหญ่
งานเล็กๆค่ะ
พุ่น
น้องอุ้มแจ๊กปี
5 ปี
พี่อุ้มครบ5 ขวบนะคะ5
ข้างหลังก็มีเด้อค่ะ ข้างหลังก็มีหมองกินเด้อ
โอ้โนโนมาแล้วโนโนกับพี่บัว มาแล้วมาแล้ว เข้าพี่เลยค่ะเข้าพี่เลย ไปไปไป
งานไม่ใหญ่แน่นะพี่เจค่ะ
เอ๊ะเอ๊ะผู้เบาแม่พูดอ่ะมาหอดกับขั้วหาสาวโลนเนาะ รถพ่วงเขาล้างบ้านเลยเขามา นโมมาแบบแป้งหล่อๆนะคะ มันจุดได้ไหมล่ะลม เจ้าภาพบอกว่าขอกินก่อนนะเด้อว่าสัน Happy birthday นะสาวอุ้มสุขภาพร่างกายแข็งแรงโตวันโตคืนจ้าให้แม่ได้น้องไว้ๆเด้อ เป้าจะได้เลี้ยงน้องพุ่นเพิ่นทักทายกัน เพิ่นทักทายกันคู่แฝดเพิ่น
กัดตั้งแต่เมื่อคืนเลยนะ
ใส่
เราเต็มโต๊ะมาแจก
โอ้ผู้บ่าวแต่งตัวโอ้มาแจกอังเปา
ป้าไข่
เต้
คนแรกแล้วค่ะอังเปา
โอ้เจ้าอย่าลืมมาเหสีคนแรกเจ้านะ
แขกก็เริ่มมาแล้วนะคะแม่แขกมาหลายแล้ว
พุ่นเขาให้กินหญ้าโอ้ผู้บ่าว
นี่นะคะเค้กวันเกิด
นี่
มาเหมือนละเต้
สาวสวยอ้าวเจ้าภาพว่าเหมิดไปคัน
เหมือนยังเหมือนยัง
อ่านถามแขก
เรื่อยอยู่กับมีอีก
เจ้าภาพถามแขกพี่น้องเอ้ย งานไม่ใหญ่ค่ะงานไม่ใหญ่
เอาน้ำมนต์มาเปล่า นุ่น
น้ำมนต์คู่บ่ให้มา
มาบ่ได้
ค่ะ วันนี้บ่ค่อยฟังเลยตินี่จะพี่นั่งเข้าไปหา
อืม
คั่วหาผู้นั้นแล้วก็คั่วหาผู้นี้ อาเสียบัว
สันสดใส
เฮ้ยสองสาวแม่ชุดแม่เด่นขนาดเลยอ่ะ
น้องนโมมาแล้ว
ชุดเด่นกว่าโต๊ะ
แก้วเอ้ยกินแน่ก็ได้อย่าคุยหลายเด้อแก้วเอ้ย กินแน่แก้วอย่าคุยหลายเพิ่นอาศัยห่มพี่ปีละพอเพิ่น แต่หูพี่ปีน่ะสิวี่เอา
เอาวี่วะโนมันไรแม่ง
สาวอรไทยสาวปีนะคะและสาวแก้วตาสาวเมจ๋าบุยสี่สาวเฮียงกัน ห้าสาวหน้าหนูหกหนุ่มพี่บัว เจ็ดสาวอุ้มเจ้าภาพ แปดผู้เบาโอ้
อะไรนั่นน่ะ
อีหยังเกาะ โอ้ย นั่นลืมซื้อจ่อย ผู้เบาอุ้ย <laughs> อุ้ยลืมซื้อ แสนคูณอุ้ย โอ้ใช่เพิ่มบ่ทันมาว่าสัน
เพิ่นกำลังมาเพิ่นใช่เพิ่มเพิ่นกำลังยางมา
แขก VIP แขก VIP ถ่าแขก VIP ก่อน
ถ่าแขก VIP ก่อนเพิ่นมา
โอ้ย
ฝั่งนี้นะคะก็เยอะนะคะ
อู้คุณยายบ้าเอ้ยคุณยายมาในชุดอีหยังนั่น
ยายบัวลอย
คุณยายก็แท็กซี่แท้
มาหล่อนุ่มๆอีกแล้ว
มาอ่อยผู้บ่าวตัวนี้ ชุดแท็กซี่มากเลยพูดน่ะ โอ้มาแบบนิ่มๆ <laughs>
ชุดเหมาะกับหน้าร้อนมากเลย
นู่นนะคะจุนุนอยู่ทางนู้นนะคะ อันจุใหญ่เพิ่นอยู่พุ่นค่ะเดอะแก่งใหญ่เพิ่นอยู่พุ่นอันนี้เดอะแก่งน้อย <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งรถพ่วงพี่น้อง เดี๋ยวพาไปดูรถพ่วงนะคะ แก่งรถพ่วงอยู่นี่พี่น้องพุ่นมุนอุ้ยปุยเบิดเจอผู้สาว
ผู้ใดกับว่า
โน่หน่อยเน่อหน่อยเอ้ยน้ำโมหน่อยเจอลิซ่า
ตังยูค่ะ
อู้น้องเพชรจ้า อู้เหมาผู้เดียวเลยวะ เพชรจ้ามกเพชรจ้าบอกโต๊ะนี้ผมเหมาครับ
นี่ค่ะเพื่อนเราอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
มีพ่วง3พ่วงนะคะวันนี้อันนี้พ่วงหน่อยก็มูนะคะแมนค่ะอันนี้พ่วงหน่อยก็มูค่ะเพชรจ้านี่ ใส่ชุดได้เสย โม โมเบิ่งเห็นบ่ผุ่นเพชรจ้าเขายังใส่ชุดได้เลย โอ้ย นะโมบอกผมบ่ใส่ดอกว่าสั่นบ่ผมบ่ใส่ผมก็รออยู่แล้ว
แม่เวียดนามโม่เหรอ
นะโมบอกว่าบ่ใส่ก็รอแล้วครับ
ก็รอแล้วเนาะกับป้าแป้งกัน
คุณ คุณอันทางนั้นย่านหมู่อยู่ ย่านหมู่อยู่นั่นหมุนแม่อยู่ ทางนี้บ่เคยพ้อหมู่หลาย <laughs> ตื่นเต้นมาเจอเพื่อนเยอะพ่วนทักทายกันนี่ตาหักนี่เนาะอู้ปุ่นเพิ่นเป่าเค้กแล้ว ป้าไปเป่าเค้ก Happy birthday to you
Happy birthday to you.
เย้
ขอบคุณพี่น้องชาวช้างมากนะครับ
ขอให้เจ้าภาพจงเจริญผุน
เปิดแล้ว
แข็งแรงแข็งแรงนะคะ
เจ้าภาพเปิดเลยนะคะ
ให้แม่ได้น้องไวๆโอ้ชุดใช้เพิ่มไหมนุ่งน้อยห่มน้อยครับ
ยุคประหยัดยุคประหยัด
ยายโอ๊ตมาใส่พวงมาลัยให้ลูกสาว อันนี้จากแม่ฮักอุ้มบุญนะคะ 1,000 คะแนนโอ้ 10,000 คะแนน
โอ้พ่อใหญ่เต็ม
10,000 คะแนนนะคะพวงแรกพวงแรก
ไปไกลๆนะโม่หน่อยเด้อบัดนี้ ได้พวงมาลัยแล้ว <laughs> เออ ได้พวงมาลัยแล้วไปหานะโม่หน่อย
จากกลุ่มไลน์นะคะ กลุ่มไลน์บ้านอุ้มนะคะ ก็มีหลาย ๆ ท่านนะคะ เดี๋ยวแม่ไทยก็จะอ่านรายนามให้ แต่ว่าอันนี้ของไปก่อน
เออของไปก่อน
กลุ่มไลน์นะกลุ่มไลน์บ้านอุ้มบุญ 10,000 คะแนน
อันนี้ก็จากแม่
บ้านอุ๋งอิงเอาโหลดไหม
แม่แก้วก็ 2,000 คะแนน
อุ๋งอิงสองเนาะแม่เขามักอุ๋งอิงเนาะแม่เขามักหมอลำแต่ว่าพอนี่สิไปกู้ตาชาติอย่างเดียว
อันนี้จากป้าแว่นนะคะ 2,000 คะแนน
โอ้ อุ้มได้แล้วก็พูดเด้อ
จากพี่เหมียวค่ะ
ระวังพี่บัวชวนวิ่งเด้อ
<laughs> พี่บัวพาไปธนาคารไหน
พี่บัวพาวิ่งเนี่ย
อันนี้จากแม่เนนวาดนะคะ 5,000 คะแนน
โอ้
อันนี้จากยังเหรอ จากแม่เอนะคะ 3,000 คะแนน
เอ้
อย่าวิ่งเด้อลูกอย่าวิ่งเด้อ
เอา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 
อันนี้จากแม่ไอนะคะ 2,000 คะแนน
เอาเอา
อีหลาสิบ่นับสิ บัว
พ่อใหญ่เต็ม
อันนี้จากแม่บวรและก็แม่การนะคะท่านละ
มาทาง
5,000 คะแน
เอ
น อันนี้จากแม่สีดานะคะ 1,000 คะแนน เมื่อละตี
แฮ่หมดบ่คัน
เมื่อละ
เอา
ก็มี ก็ขอบพระคุณแม่ๆนะคะ เดี๋ยวแม่ไข่ก็สิอ่านไล่น้ำด้วยค่ะแม่ๆที่ได้ร่วมนะคะอาจจะไม่ได้ทำพวงมาลัยนะคะ
แม่พรพันธ์นะคะพวงมาลัยแน่นมากใช่ค่ะน้องหญิงแน่นมาก นะ
ก็มี
อุ้ย สิถือให้บ่น้อค่าแนวกิน
แม่เอนะคะ 3,000 คะแนนทำพวงมาลัยอ่านของไปแล้วนะคะ แล้วก็แม่ลุนี 5,000 คะแนน แม่ป๊อก
แสนคูณค่ะสาวอุ้ม
โอ้ค่าแนวกิน
10,000 คะแนนนะคะแม่
บ่ได้มอบให้น้องดอกคิดว่าค่าแนวกิน
5,000 คะแนน แม่แสงเงิน
หนีทันไหมอ่ะ
เสโอ้ค่ายในถิ่มพร้อม
2,000 คะแนน แล้วก็ไข่เค็มนะคะให้แจกให้ชาวช้างนะคะ
ดูสิ แสนคูณบอกว่าเดี๋ยวถ้า
แล้วก็
เค้กอุ้มไม่หมด
ตอนนี้พี่ออนไทยอยู่กับ
เราหนีไปด้วยกันนะอุ้มนะ
โอ้ยแซ่บหลาย
ยายบัวลอยเคียงข้างกับยายบัวลอย
โอ้ค่ายในถิ่มกับ
เจ้าภาพ
แม่
พอง
คอแสนคูณก็ว่างนะ
อัน 10,000 คะแนน แล้วก็แม่ แล้วคุณสุพัฒน์นะคะ 1,000 คะแนน
มาถ้าอุ้มบุญหนักเดี๋ยวเราจะขอแบ่ง
คุณป๊อปคอน500คะแนน คุณแม่บัวลอย 500 คะแนนแม่สีดา
สวัสดีพี่รับมานะคะ Happy Birthday นะสาวอุ้มบุญนะมีความสุข
1,000 คะแนนคุณการ 500 คะแนน
สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
อ้าม
วาที่นี500คะแนน แม่จิ๋ม 1,000 คะแนน แม่นุช300 คะแนนแม่แนนบ้าน 5,000 คะแนนแม่หาไทย500คะแนน
ให้กินก่อนค่ะเดี๋ยวสิให้มอบ อันนี้ให้น้อง
แม่นงนุช500 คะแนน
โอ้โหดูแสนคูณ
ป้าแว่น 2,000 คะแนน คุณ แม่ไอซ์ 2,000 คะแนน
อืม
แม่รัฐ 3,000 คะแนนนะคะ
อืม
จากกลุ่มไลน์บ้านอุ้มนะคะ
ค่ายใน
แม่สม
<laughs>
3,000 คะแนน คุณช้าง
โอ้
2,000 คะแนน
สวัสดีแม่นงนะคะ
แม่กาย 1,700 คะแนนนะคะ
กำลังแสบเลยฟินคักเลย
แม่
อุ้ย
1,500
เอิ้น ค่ายในเนาะ
เป้ 1,500 แม่แอด
ฟินหลายฟินหลาย
1,500 แม่
แสนคูณ
ติ๋ว
แสนคูณ
500 แม่มุน
กินเนื้อแล้วไข่เม็ดทุกโตเลย
1,000 ป้าสนอง 5,000 คะแนนนะคะ แม่ชนาพา500 คะแนน แม่ไหมนะคะ
แต่อุ้ยไม่ได้แสนคูณ
300 คะแนน
อุ้ยหากินแต่บักม่วง
อีก 2,000 คะแนน แล้วก็พี่ออย500แม่แก้ว 2,000 คะแนน แม่เหมียว 1,000 คะแนน แม่ผักแว่นหนึ่ง
เอาให้น้องเอาให้น้องเอาให้น้อง
มีวันนี้ก็เป็น
อุ้มอุ้มอุ้มเอาน้ำพีเนี่ยอุ้มเอาน้ำพีเนี่ยโอ้เอาใต้ปากให้โลดบ่เอาติเอาบ่เอาบ่เอาบ่
ของพี่อันนะคะ
เอ้
มาร่วมจัดนะคะ
จากแม่แล่นค่ะ
จัด
ค่ะ
ให้แม่เอาให้แม่
เอา
จากแม่แลนบอก
จากแม่แลนค่ะในซองในซองก็มี
ไม่ต้องก็มี
ซอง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 
มีซ่อง
มีซองน้ำค่ะ อันนี้
ซ่องหยังซ่องผ้าป่าติ
จ้าซองขาวซองผ้าป่าหือเนาะจากแม่แอลค่ะซองนี่ โอ้ใส่ปากให้น้องเลย <laughs> ว้า
ถึงแจงไหมอ่ะ ถึงแจงแม่ไหมแม่เอาอะนะ
แสบกำลังแสบบักม่วงอยู่
ก็จะทำการแจกซองค่ะ
ฟินหลายฟินหลาย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวว่าสัน
แจกซองไปยัง กินอยู่กับคนยังมากัน
<laughs> อุ้ยส่วนเมียกลับบ้านแล้วซ่องปลาปลาว่าสัน
จองไว้วันจันทร์
บองแบวมากโบเขาบองแบวมาก
อุ้ยพี่ปีเป็นตาได้ถุงบ่พี่ปีมายืนอยู่นี่สิได้อยุละวะเนาะถุงนี่พุ่นเด้
ใครหิวไปพร้อมคอยแจกคนไหนจะให้คนนั้นนำ
อันดอกไม้ช่อนี่เจ้าเยาออกเด้อข่อยเฮ็ดเองเลยได้นี่
เฮ็ดเองนี่นะคุ้มเฮ็ดเมิดมือเมิดเว้น
เออ คุ้มเฮ็ดหมดมือ
คุ้มเฮ็ดเมิดมือเมิดเว้น
วันนี้แม่ไม่รู้
ใส่หันหัวนอนไว้สัก3 มือเด้อ
นะคะขอบคุณแม่ๆนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะ
อูปีก็ถือหลายหน่วยแท้
ท่านนะคะที่มาร่วมงานนะคะ
ง่วงเละเทะเลยใช่ค่ะแม่ตุ๊กตา เห็นมะม่วงแล้วคิดถึงแจงเลย
นิ่งเลย
ดู
ในบักม่วงแหม
หอมมะม่วงเลย
กินกับข้าวเหนียวดีเนาะจำเบ๊ะเบ๊ะเออเจ้าภาพไหมล่ะ <laughs> เออสองสาวแม่เบิ่งบ่ได้เลย <laughs> เออ
มาต้องอ่านดอกงานเลยตัวคนไหนมีแล้ว
งั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่เด้อแม่ๆสำหรับวันนี้คลิปนี้บายบายจ้า
เกกาที่ละสามมากูกะเจเนอร์
เอารับแล้วพุ่นนี้จากแล้ว
บ่เขาก็ย้ายไปแจกเอาเลยนั่นล่ะไง เอาเนี่ย